อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะชุกรุลิลลาห์ขอขอบคุณชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พวกเราในรหัส 43 ได้เจอกันและก็ได้มาพบปะสร้างสรรค์ที่ หาดสกอมนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ว่าพวกเราทุกคนได้มารวมตัวที่สกอมแล้วก็มา meeting ที่สกอม ปีนี้รู้สึกว่าพวกเราประทับใจและก็ภูมิใจนะครับที่ได้มา เจอกับครอบครัวสำหรับปีนี้สรุป การ meeting ในครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นไปด้วยดี แล้วก็มีความสนุกสนาน แล้วก็พาครอบครัวมาสำหรับคนที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าคราวหน้าเราจะจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งปีหน้าเราจะมอบหมายให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง นั่นคือ ดุลยริศเป็นผู้รับ ลำดับต่อไปนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละครับปีหน้าเราจะไปเจอกันนะครับอันนัสรู รหัส 43 ที่จังหวัดสตูล อย่าพลาดนะครับปีหน้าอินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮ์
<laughs>